สวัสดีครับ คลิปนี้เอาใจท่านที่ชอบสายธรรมชาติชอบป่าเขาลำเนาไพรไกด์ภูมิ พาทุกท่านมาที่คามิโคจิในเขตจังหวัดนากาโน่ครับ ครับ ช่วงที่ผมไปทำคลิปนี่เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่ง คามิโคจิจะ ปิดประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็วันที่ผมไปนี่ก็เป็นช่วงท้ายๆของการกำลังจะปิดแล้วนะครับ ก็อากาศเริ่มเย็นใบไม้เปลี่ยนสี ก็เริ่มจะไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีหิมะตกลงมา แต่บรรยากาศสวยงามมากครับ นี่คือ เงาสะท้อนที่มองเห็นยอดเขาเป็นสีทองอยู่นะครับ ก็เป็นเวลาที่ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็คามิโคจิครับ ท่าน ท่านใดชอบธรรมชาติครับ แนะนำครับ เพราะว่า มีน้ำใสไหลเย็นสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีจุดถ่ายรูปหลายจุด โดยเฉพาะ ตรงจุดที่เรียกว่าสะพาน คัปปะนะครับ ก็นิยมไปเช็คอินกัน แล้วก็บริเวณนั้นก็จะมีร้านกาแฟ มีโรงแรม มีร้านขายของที่ระลึก มีห้องน้ำสะอาดๆไว้บริการ และเราก็จะมอง จากจุดตรงที่เรายืนอยู่ตรงสะพานคัปปะนะครับ เราจะมองเห็นเทือกเขาเจแปนแอล สมญานามที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งประเทศญี่ปุ่น มีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่น อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ชอบความเป็นธรรมชาติ ขอแนะนำเลยนะครับ คามิโคจิสวยทั้งสี่ฤดู แต่ว่าฤดูหนาวเขาปิดนะครับ ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
มาหน้าใบไม้เปลี่ยนสีแต่เห็นหิมะ <laughs> แถมแถมหิมะ
จะเปิดประมาณเดือนเมษาจนกระทั่งถึงเดือน พฤศจิกายนของทุกปีทุกปีนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ท่านใดชอบธรรมชาติ คามิโคจิครับ ปล่อยให้ภาพบรรยายความสวยงามด้วยตัวเอง เพราะว่าผมจะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับสำหรับที่คามิโคจิจังหวัดนากาโน่ประเทศญี่ปุ่นครับผม ชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับ จากไกด์ภูมิ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ